เพลงมันทำให้คนแบบดึงคนไปในแบบอารมณ์หรือสถานที่ต่างๆได้โดยที่แบบอยู่กับที่อะค่ะพอเอาความชอบมาทำเป็นงาน ก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่เวลาเราเครียดแล้วเราจะไปแบบผ่อนคลายกับเพลงได้อะไรเงี้ยบางทีเราก็มีช่วงไม่อยากฟังเลยเหมือนกัน
Drip Story จากเรื่องเล่าผ่านน้ำร้อน ก็คือเราเอากาแฟหนึ่งแก้วอะมาแลกกับเรื่องราวที่ต้องการแบ่งปันกับผู้คนหนึ่งเรื่อง แต่ว่าให้เวลาคิดเรามาทำความรู้จักกี้กันก่อนดีกว่าว่ากี้เป็นใครอะไรมายังไง
ค่ะก็ ชื่อกี้นะคะหรือว่าแบบในในวงการก็แบบว่ามีนามว่ากิกกี้ค่ะจริงๆตอนนี้ก็เป็นทั้ง influ แล้วก็เป็นทั้ง ติ๊กต็อกเกอร์ แล้วก็เป็นศิลปินควบคู่ไปด้วยกันค่ะแต่ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเด็กผู้หญิงที่เดินตามความฝันด้านการร้องเพลงแล้วกันค่ะใช้คำนี้แต่ก็ผ่านหลายเรื่องราวที่แบบว่าทั้งเกี่ยวกับการร้องเพลงแล้วก็ไม่เกี่ยวกับการร้องเพลงมาเหมือนกัน
อืม อือฮึ อ่ะเรื่องที่เกี่ยวกับการร้องเพลงคืออะไร
จริงๆตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็คือชอบร้องเพลงแต่ว่าทีนี้ก็เป็นรูปเป็นร่าง ช่วงตอนมปลายที่เราเริ่มแบบว่ามีมือถือที่ถ่ายวิดีโอได้หรือว่ามีกล้องอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มตั้งกล้องแล้วก็เริ่ม
อือฮึ
cover เพลง
อ๋อเป็นเด็กที่โตมาในยุคที่มันมีโซเชียลแล้วอ๋อเราก็เลย
ใช่ยุคนั้นเป็นยุค Socialcam อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ Socialcam
ใช่ค่ะ
โอ้โห วัยรุ่นว่ะ
<laughs> นาน <laughs> พอมีโอกาสเข้ามหาลัยก็เริ่มเจอเพื่อนที่ชอบอะไรเหมือนกันก็
อือฮึ
มีงานอะไรก็ไปร้องเพลงบ้างค่ะด้วยความที่เราไม่ได้เรียนทางสายนี้ค่ะเราก็เลย ไม่ได้จริงจังมากใช้ว่าเป็นงานอดิเรกดีกว่าใช่
แล้วเรียนอะไรตอนแรกเรียนอะไร
หนูเรียนเกี่ยวกับแพคเกจจิ้งค่ะอุตสาหกรรมเกษตรใช่เป็นเชิงวิทยาศาสตร์เลยใช่
อ๋อ อืม
แต่ก็ไม่เคยได้ทำงานตรงสาย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่ะเห็นว่าเราไปทำไอ้นี่ด้วยนี่เกี่ยวกับ บี เอ็น เค ด้วยไปทำอะไรยังไง
อ๋อจบมาสักพักหนึ่งก็เลยไปทำเป็น
ไปทำอะไร
costume อยู่ที่ บี เอ็น เค ค่ะ
อ๋อเหรอมันต้องทำอะไรบ้างอะ
ใช่
costume
อ่าถ้าถ้าเป็น costume ที่เป็นประจำอะค่ะหนูก็จะดูแลพวกเรื่องชุดที่เป็นชุดชุดของวงชุด ชุดเซมชุดของวงอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็
อืม
มีหน้าที่คอยดูแลน้องๆดูแลความเรียบร้อยของลุคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยทำผมช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำเป็นงานอดิเรกแล้วมันกลายมาเป็นจริงจังได้ไงอะ
เริ่มจริงจังเลยคือตอนที่พอมันมาถึงจุดหนึ่งแล้วมีโอกาสโอกาสหนึ่งเข้ามาเหมือนเป็นแบบว่าเป็นเพจที่ให้เราร้องเพลงส่งประกวดแล้วเราได้แค่ได้รางวัลเป็นเพลงเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่า
อือฮึ
น่าสนใจเพราะว่าก็แบบหนูขี้เขินไงคะหนูก็เลยเออก็ลองดูละกันก็ลองอัดคลิปดูแล้วส่งไปค่ะสุดท้ายก็ได้ที่หนึ่ง
อืม
<laughs> ก็คือได้เพลงนั้นมาใช่จริงๆแล้วก็มีหลายคนที่เสียงเสียงดีกว่าหรือว่าเสียงเพราะแต่ว่าทีเนี้ยทางเพจก็คือบอกว่าแบบรู้สึกว่าเพลงเนี้ย
อืม อือฮึ
เข้ากับเสียงหนูมากที่สุด
อื
ก็หนูก็เลยชนะมาได้
ม แล้วพอได้เพลงนั้นแล้วมันต่อยอดมายังไงอะ
เขาก็เลยเกิดความคิดว่าอยาก เริ่มทำค่ายเขาก็เลยชวนหนูเข้าไปเป็นศิลปินคนแรกของค่ายเดิมที่เคยอยู่ใช่
คือเพจเพจนั้นเหรอ
ใช่ค่ะเพลงนั้นก็คือเป็นซิงเกิลแรกของหนูเลยหนูก็แบบฮ่าเอาจริงเหรออะไรเงี้ยเพราะตอนอัดเราก็เป็น feel แบบเหมือนน้องหนูเพิ่งไปเข้าห้องอัดครั้งแรกแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเพลงนี้จะกลายมาแบบ
อ่า
official ขนาดนั้นนะคะ
อ๋อเพลงอะไรเพลงอะไรบอกพี่หน่อย
เพลงชื่อเพลงคนที่แสนดีค่ะ
คนที่แสนดี
ใช่แล้วมันดันมาติดช่วงโควิดแบบว่าสักพักหนึ่งแล้วก็มีช่วงโควิดมา
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยต้องแบบเหมือนผันตัวเองมาทำงานในโซเชียลมากขึ้นแล้วก็เลยลองแบบ
อือหือ
ว่างๆก็เลยลงคลิปเยอะขึ้นทั้ง TikTok ด้วย TikTok กำลังมาด้วยค่ะ
อืม พอทำ TikToker แล้วชอบไหม
เราเราชอบนะคะเพราะว่าเราได้เจอผู้คนเยอะมากเลยค่ะหมายถึงว่าแบบเจอคนที่แบบหลากหลายมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เสมอ ก็จะฮะอย่างเงี้ยแบบหืม แต่ว่า
ไหนขอขอหนึ่งเรื่องฮ่าฮ่าใน TikToker หน่อย
ยังมีคนบอกว่าหนูหน้าเหมือนกระต่ายว่าหน้าเหมือนกระต่ายทุกคนจะเข้ามาปกป้องหนูกันหมดเลยหนูก็งงว่าเอ้ยกระต่ายก็ดีนะน่ารักดีอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกทุกคนนะก็น่ารักเหมือนกันก็เข้ามาแบบว่า
อ่า
ทำไมครับหน้าเหมือนกระต่ายแล้วยังไงคะอะไรอย่างเงี้ย หนูแบบเขาเขาเถียงกันเองใช่แล้วหนูก็แบบหนูทำไงดีหนูทำไงดีจะบอกเขาว่าไม่เป็นไรค่ะกระต่ายน่ารักดีก็แบบ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
แปลกๆหรือแบบ
มันอาจจะชมก็ได้นะเพราะว่ากระต่ายมันเป็นสัญลักษณ์ของความน่ารัก
ใช่ มัน มันก็น่ารักค่ะใช่แต่บางคนอาจจะมองว่าแบบล้อฟันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่ามันก็มองได้หลายมุมแต่ว่าแบบเหมือนแฟนคลับเป็นห่วงอาจจะแบบกลัวเรากระทบกระเทือนจิตใจ
แต่อีก อ๋อ อ๋อ โอ้ย เออดีนะเวลามีคนมารักมาปกป้องเราอย่างนี้
ใช่ <laughs> ใช่แต่หนูก็แบบอย่าทะเลาะกันค่ะ <laughs> คือในคอมเมนต์บางทีชอบแบบมีการทะเลาะกันบ้างหนูก็จะแบบทุกคนรักกันนะคะหนูโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ะได้แล้วกาแฟหนึ่งแก้วทีนี้ขอแลกกับเรื่องเล่าหนึ่งเรื่อง
มันจะคุ้มไหมคะนี่
นี่
<laughs> หมายถึงว่าเรื่องหนูอะค่ะมันจะคุ้มกับกาแฟ
คุ้มทุกเรื่องราวมันมีคุณค่าของมัน
ก็เอาเป็นว่าให้ดูเข้ากับยุคสมัยละกันก็วันนี้จะเอาเรื่องที่เกี่ยวกับการเดินเส้นทาง TikToker มา แลกกับกาแฟแก้วนี้ละกัน <laughs> มันมันมีความยากกับง่ายในเวลาเดียวกันหมายถึงว่า
อ่าน่าสนใจน่าสนใจ
เข้าถึงการเข้าถึงที่จะแบบว่าลงคลิปหรือต่างๆเนี่ยมันก็ ไม่ยากใช่ไหมคะแต่การที่จะเป็นแบบขึ้นมาเป็นที่รู้จักใน TikTok มันก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันช่วงแรกๆที่หนูลงคลิปอะค่ะหนูก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ขี้เกียจมากการที่เราจะอัดคลิปทุกวันหรือลงคลิปทุกวันมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแล้วแม่หนูอะไม่รู้ไปเรียนรู้มาจากไหนว่าแบบถามหนูทุกวันเลยค่ะเช้ากลางวันเย็นกี้มีคลิปลงไหมวันนี้คือถามอยู่ประโยคเดียวแล้วก็แบบวันนี้มีคลิปลงหรือยังพรุ่งนี้มีคลิปลงหรือยังอะไรเงี้ยหนูก็แบบรู้สึกดีนะคะว่าที่แม่แบบเออผลักดันหนูให้เพราะว่าถ้าเราผลักดันตัวเองอะไม่มีทางอยู่แล้วที่เราจะลงคลิปได้วันหนึ่งหนูไม่สบายแม่หนูเดินเข้ามาปกติแม่ก็จะแบบอุ้ยกี้เป็นไรกินยาไหมกี้วันนี้มีคลิปลงหรือยังหนูแบบ หนูแบบมา หนูแบบกี้ป่วยอยู่นะแบบว่ามาเข้าใจแต่ว่ามีคลิปลงหรือยังแบบเออมันมันก็ไม่มีลงไม่ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องสม่ำเสมออะไรประมาณนี้
โอ้คุณแม่น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือแบบผู้ผลักดันกลายมาเป็นกี้วันนี้ที่แท้ทรูเลยถ้าไม่มีแม่วันนั้นที่ถามทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่มี ติ๊กต็อกเกอร์ ที่ชื่อกี้ในวันนี้ใช่
เออข้อดีของการเป็นนักร้องอ่าเผื่อใครดูอยู่จะได้เข้าใจว่าอ่าการเป็นนักร้องดีที่สุดคืออะไรแย่ที่สุดคืออะไร
ก็ดีที่สุดก็น่าจะเป็นการเหมือนถ่ายทอดเพลงมันทำให้คนแบบดึงคนไปในแบบอารมณ์หรือสถานที่ต่างๆได้โดยที่แบบอยู่กับที่อะค่ะแล้วหนูรู้สึกว่า ถ้าทำให้คนยิ้มหรือมีมีความสุขหรือทุกข์ไปกับเพลงได้มันคือแบบมันนั่นคือที่สุดดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หลายๆคนก็จะชอบมาคอมเมนต์ว่าฟังเพลงกี้แล้วรู้สึกแบบว่าเหมือนเจอเรื่องเครียดมาทั้งวันแล้วแบบฟังเพลงเราแล้วช่วยให้เขาดีขึ้นได้อะไรโอ้ยรู้สึกดีเหมือนกันใช่
อ๋อเวลาเราทำอะไรแล้วมันส่งผลกับผู้คนเราก็รู้สึกดีไปด้วย
ใช่
อ่ะแล้วข้อเสีย
ข้อเสีย พอด้วยความเป็นความชอบอะค่ะหมายถึงว่าพอเอาความชอบมาทำเป็นงาน ก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำทุกวันและมีความสุขทุกวันอะไรประมาณนี้มากกว่าใช่
อ๋อตายแล้วสิ่งที่เรากลายเป็นมีความสุขเอาเราเอาไปใช้ทำงานแล้วนี่หว่า
ใช่ ใช่ มันก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะมีความเครียดมากขึ้นความกดดันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เวลาเราเครียดแล้วเราจะไปแบบผ่อนคลายกับเพลงได้อะไรเงี้ยบางทีเราก็มีช่วงไม่อยากฟังเลยเหมือนกันมันก็ไม่ใช่ว่าอาชีพอื่นจะไม่กดดันคือทุกทุกอันหนูว่ากดดันเหมือนกันแต่คนละแบบแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกเวนึงที่เรารู้สึกว่า มันแอบท้อนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีถ้าสมมติเราไม่มีค่ายอยู่เลยแล้วเราทำคนเดียวอันเนี้ยเราเหมือนเราทำงานคนเดียวเลยใช่
อ่ะแล้วช่วงท้อเราฮิวตัวเองขึ้นมายังไงอะ
อาจจะดูดูศิลปินที่เขาแบบมีชื่อเสียงที่เราดูเขาเป็นไอดอลว่าแบบอุ้ยเออหรือว่าแบบฟังเรื่องราว story ของนักร้องคนอื่นๆว่าแบบกว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้มันก็ไม่ใช่แบบว่าฮึบเขาได้เลยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ใช้เวลาพยายามเหมือนกัน
ใครบ้างที่เราดูแล้วรู้สึก inspire เลยว่าโอ้โหเขาก็ฝ่าฟันมา
ถ้าถ้าเป็นไอดอลอยู่แล้วก็จะเป็นพี่เอิร์ธภัทรวี
อ่าเออ่
ใช แล้วก็พี่โอ๊ตปราโมทย์อะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบหนูก็ชอบรู้สึกว่าอุ้ยเขาพยายามอะไรเงี้ยแล้วอย่างล่าสุดก็คือไปฟังพี่โจอี้ภูวศิษฐ์อะค่ะที่เขาบอกว่าแบบ
อ๋อ อืม
เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากร้องแล้วแบบหมายถึงว่า เขา นี่แหละจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบเขาก็บึ้มขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
ก่อนไป The Voice อ๋อ
ใช่แล้วแบบ
โอเคอ่ะแล้วถ้า เอฟ ซี ชาวมันคือแป้งอยากไปติดตามกี้ติดตามได้ทางช่องทางไหน
ก็ติดตาม ชื่อเดียวกันหมดเลยก็จะเป็นกิกกี้ผุสดีค่ะก็จะเป็น K I K I E P U S S A D E E
มีอะไรบ้าง
ก็เป็น TikTok แล้วก็ YouTube ไอ จี Facebook Page
ไปติดตามได้ในนี้
ใช่
ตอนนี้ผลงานที่กำลังจะมีมีอะไรบ้าง
ก็ที่มีไปแล้วก็จะมีกับค่าย M-Beat Music ค่ะก็จะเป็นชื่อว่าเพลงแก๋วเป็นซิงเกิลแรกเลยแล้วก็ชื่อเพลงชาร์จหัวใจก็จะเป็นซิงเกิลพิเศษที่ร้องร่วมกับพี่น้องในค่ายค่ะก็จะมีพี่ฟิล์มฟิล์มแล้วก็น้องขนมสามคน
แล้วกำลังจะมีอีกไหม
กำลังจะมีซิงเกิลที่สองแบบที่เป็นเดี่ยว คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเมษานี่แหละค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอติดตามฟังกัน
ใช่
เพราะชัวร์
ว้ายยังไม่ได้ฟังเลย
แค่ แค่พูดยังเพราะเลย
โอ้โห ยอมไม่ไหวอะอร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> มีมี มี เฟกชิเฟก